หนึ่งพันยี่สิบแปด สกาวาทีถามว่า วิมุตติญาณของบุคคลผู้มีความพร้อมเพรียงด้วยโสดาปัตติผล ชื่อว่าหลุดพ้นแล้วหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า วิมุตติญาณของบุคคลผู้ปฏิบัติ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ชื่อว่าหลุดพ้นแล้วหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า วิมุตติญาณของบุคคลผู้มีความพร้อมเพรียงด้วยสกทาคามิผล ชื่อว่าหลุดพ้นแล้วหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า วิมุตติญาณของบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล ชื่อว่าหลุดพ้นแล้วหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า วิมุตติญาณของบุคคลผู้มีความพร้อมเพรียงด้วยอนาคามิผล ชื่อว่าหลุดพ้นแล้วหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า วิมุตติญาณของบุคคลผู้ปฏิบัติ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งอนาคามิผล ชื่อว่าหลุดพ้นแล้วหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า วิมุตติญาณของบุคคลผู้มีความพร้อมเพรียงด้วยอรหัตผล ชื่อว่าหลุดพ้นแล้วหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า วิมุตติญาณของบุคคลผู้ปฏิบัติ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล ชื่อว่าหลุดพ้นแล้วหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งพันยี่สิบเก้า สกาวาทีถามว่า วิมุตติญาณของบุคคลผู้มีความพร้อมเพรียงด้วยโสดาปัตติผล ชื่อว่าหลุดพ้นแล้ว และนั้นเป็นญาณของผู้บรรลุผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า วิมุตติญาณของบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ชื่อว่าหลุดพ้นแล้ว และนั้นเป็นญาณของผู้บรรลุผลหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า วิมุตติญาณของบุคคลผู้มีความพร้อมเพรียง ด้วยสกทาคามิผล ชื่อว่าหลุดพ้นแล้ว และนั้นเป็นญาณของผู้บรรลุผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า วิมุตติญาณของบุคคลผู้ปฏิบัติ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล ชื่อว่าหลุดพ้นแล้ว และนั้นเป็นญาณของผู้บรรลุผลหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น สกาวาทีถามว่า วิมุตติญาณของบุคคลผู้มีความพร้อมเพรียง ด้วยอนาคามิผล ชื่อว่าหลุดพ้นแล้ว และนั้นเป็นญาณของผู้บรรลุผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า วิมุตติญาณของบุคคลผู้ปฏิบัติ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งอนาคามิผล ชื่อว่าหลุดพ้นแล้ว และนั้นเป็นญาณของผู้บรรลุผลหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า วิมุตติญาณของบุคคลผู้มีความพร้อมเพรียง ด้วยอรหัตผล ชื่อว่าหลุดพ้นแล้ว และนั้นเป็นญาณของผู้บรรลุผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า วิมุตติญาณของบุคคลผู้ปฏิบัติ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล ชื่อว่าหลุดพ้นแล้ว และนั้นเป็นญาณของผู้บรรลุผลหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง วิมุตตกถา จบ